สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาเช่นเคยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆครับมาชมกับอีก 2 คันหล่อๆนี้คือรถอีโก้คาร์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่มียอดขายอันดับต้นๆของโตโยต้าเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้คือเราอยู่กับเจ้าตัว Toyota Yaris 1.2 มิตรนะครับ มีปี 20 และปี 19 นะครับ ความแตกต่างแทบมองไม่เห็นเลยนะเพื่อนนะ แต่ที่สำคัญคือ ทั้งสองคันนี้เลขไมล์ไม่ถึง 100,000 สักคันเลย เดี๋ยวผมจะพาดูทั้งสองคัน คันแรกไปเลยครับคันนี้ ทะเบียนนี้นะครับ สวยมากๆ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงิน ในส่วนของคันแรกนี่คือเป็นปี 20 นะเพื่อนนะมาดูโครงสร้างกันเลย เพื่อนๆดู หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ไม่มีขยับ และที่สำคัญคือน็อตเดิมทุกตัวเลยคราวนี้ผม recheck ให้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับที่เพื่อนๆดูนะครับโครงสร้าง นี่ ว้าวมาก ราคาไม่ถึง 400,000 แน่นอนเพื่อนๆผมพาดูก่อนนี่ เครื่องยนต์นิ่งมากและที่สำคัญคือมันเป็นรถที่ เพิ่งปลดระวางออกมานะเพื่อนนะ เพิ่งปลดระวางออกมานะ สวยๆแบบนี้เลย ว้าวมาก คันนี้เลขไมล์ประมาณ 70,000 กว่านะ เดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวดูเอกสารก่อน คันแรกเป็นปี 20 นะเพื่อนนะ ใครหาอยู่นะครับ รีบเลยสวยๆ เครื่อง 1.2 92 แรงม้านะครับลำดับที่ 1 นะเพื่อนนะ นี่ สวยๆแบบนี้ เพื่อนเห็น สวยงามมากครับ ผมพาดู รอบๆคันเลยนะ นี่ดู น็อตฝาท้ายนะครับ เดิมๆนะครับตะเข็บเดิมๆเพื่อนๆ ยางอะไรเครื่องไม้เครื่องมือครบนะครับ ในส่วนของคันแรกนะเพื่อนนะ และที่สำคัญครับไปดูเลขไมล์ครับคันนี้ 70,000 เท่าไหร่นั้นอ่ะกุญแจได้มา2ชุดนะ ได้มา2ชุดนะครับ มาดูเลขไมล์เลย เลขไมล์อยู่ที่ 72,851 กิโลเมตรเพื่อนๆสวยมาก หลังคานะครับเป็นสีดำนะครับเป็นทรงสปอร์ตนะเพื่อนนะ คอนโซลกลางคอนโซลหน้า เกียร์ automatic แถมเป็นเกียร์ เป็นโหมดนะครับก็คือเป็นสามารถเล่นเวลาเราขึ้นอย่างเช่นภูทับเบิกเงี้ยเวลาขึ้นเวลาลงก็ตบเข้าซ้ายนะครับเป็นตัว S เพื่อเล่นตำแหน่งเกียร์ที่สามารถที่จะทดเกียร์ได้ในการขึ้นลงนะเพื่อนนะ โอเค ไปในคันแรกนะสวยๆเลยและคันที่ 2 คันนี้ราคามาแล้วนะครับ ราคาผมแจ้งได้เลยคือ 379,000 บาท ปี 19 ทะเบียนนี้นะครับ มาดูโครงสร้างเลยครับ ไฟระบบไฟทุกอย่างครบหมด น็อตไม่มีขยับนั้นเพื่อนนะ ดู แอร์ระบบแอร์ตัดคอมแอร์ตัวตัดปกติเลยนะครับ แบบนี้ที่เราเห็นนะครับ สวยงามมาก มาดูโครงไอไม่เห็นนะ นี่คือคันที่ 2 ปี 19 นะคันนี้นะ ไปดูรอบคันเลย มาเรามาดูในส่วนของ เอกสารกันก่อนครับเพื่อน เอกสารคือปี 19 ครับ เครื่อง 1.2 นะครับ 92 แรงม้านะเพื่อนนะ ภายในจะเป็นเบาะผ้านะครับ คันแรกเป็นเบาะหนังนะ คันที่ 2 เป็นเบาะผ้า นะครับ คอนโซลใกล้เคียงกันเลย นะครับ นี่เพื่อนๆดู ยางได้ปี 19นะเพื่อนนะ พร้อมปีแล้วเพราะเลขไมล์น้อยมากเดี๋ยวผมพาดูว่าเลขไมล์คันนี้แค่ 40,000 กว่ากิโลเดี๋ยวไปดูว่า 40,000 เท่าไหร่ ฝาท้ายเหมือนกันนะครับ ฝาท้ายเหมือนกัน นี่เห็นไหมฮะปี 19 จะไม่มียางอะไรปี 19 จะเป็น ในส่วนของน้ำยานะ ปี 20 มีเนาะงงเลยอ่ะโอเคไม่เป็นไรเพื่อนเลือกเอาว่าเอาคันไหนนะครับ นี่มาดูในส่วนของคันที่ 2 ครับ เลขไมล์อยู่ที่ 4363 กิโลเมตรเพื่อนๆ จอเป็นทัชสกรีนนะครับ จอเป็นทัชสกรีน เกียร์สังเกตว่า ปี 19 จะดู ดีกว่าปี 20 นะ ถ้าสายตาผมนะ 20 มันจะเป็นมือหมุนใช่ไหมอันนี้ในส่วนของปี 19 จะเป็นดิจิตอลนะครับ ระบบแอร์เพื่อน ว้าวมาก คันนี้น่าสนนะเพื่อนนะ ในส่วนของคันที่ 2 379,000 บาท และที่สำคัญมีคันเดียวเลยไม่แค่ 40,000 กว่ากิโล เพื่อนๆคนไหนนะครับ ดูแล้วชมแล้วอยากได้นะเพื่อนนะ รีบโทรมาในส่วนของ ทะเบียนนี้น่าสน 379,000 บาท ปี 19 และส่วนของคันที่ 2 ก็คือคัน นี้ปี 20 นะเพื่อนนะ แต่ว่าราคายังไม่แน่ใจ แต่ว่าน่าจะใกล้ๆเคียงกันนะเพื่อนนะ ถ้าใครสนใจในส่วนของเจ้าตัว Toyota Yaris 1.2 Mist นะ ยังไม่ท็อปนะเพื่อนนะ ก็ ทักมาในส่วนของใต้คลิปวิดีโอแต่ละชุดผมมีเบอร์โทรและลิงก์ไลน์ให้ขอรูปเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมใครสนใจทักมาสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว Yaris สวัสดีครับ